สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งค่าซูมคือซูมก่อนถ่ายของกล้องในเครื่อง OnePlus 2 Lite อันนี้มันมีเอาไว้ทำอะไรเวลาเราไปเที่ยวหรือไปทำอะไรที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วอยากจะถ่ายรูป ของที่ถ่ายมันอยู่ไกลเหลือเกินเวลาถ่ายมันมองไม่เห็นนะอันนี้ก็มีฟังก์ชันให้คุณซูมให้เข้ามาใกล้ๆเพื่อให้มันชัดก่อนที่จะถ่ายได้นะจ๊ะแต่กดใช้งานยังไงมีอะไรให้เล่นบ้างอันนี้เราก็ต้องเข้าไปดูในกล้องของเครื่องสิจ๊ะนี่ เมื่อเปิดเข้ามาในกล้องแล้วเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันตรงนี้นี่อันนี้มันเขียนว่า 1x คุณเอานิ้วแตะลงไปตรง 1x ตรงนี้มันจะมีให้คุณเลือก 2x 5x นี่นะกดอีกทีเพื่อความ หรือไม่เอานิ้วรูดไปก็ได้เนี่ยมันรูดไปทางนี้ได้นี่ แหม ขึ้นค้างแป๊บเดียวเนี่ยรูดได้นะเนี่ยมันจะค่อยๆซูมค่อยๆซูมค่อยๆซูมอย่างนี้2x 3x อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือจะใกล้เป็น xx รวดเดียวมันก็ทำได้คือคุณสามารถรูดได้นะตรงนี้มันให้คุณรูดได้เนี่ยคุณรูดเข้ารูดออกได้ซูมได้อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่อยากจะง่ายเอานิ้วแตะลงไปตรง 2x 2x ตรงนี้3 5x ตรงนี้มันสามารถเลยนี่กด 2x จึ๊กนี่แล้ว 5x จึ๊ก นี่มันก็จะซูมขึ้นมาให้เห็นแบบนี้ไม่ได้โฆษณารองเท้านะจ๊ะจะบอกให้ <laughs> ไม่ได้โฆษณารองเท้าพี่ มันมีสูงสุดอยู่กี่ x มีสูงสุดเนี่ย 6x เอานิ้วกดลงไปตรงนี้อีกเที่ยวหนึ่งเนี่ยนะ แล้วเดี๋ยวแต่ ถ้า 5x ไม่พอคุณสามารถลูดไปได้อีกเป็น 6x คือมันซูมได้ 6 เท่าอ่ะพี่จากที่เห็นรองเท้าเนี่ยนะมันอยู่ประมาณพี่ลงไปสิ อยู่ประมาณไม่ใช่1 1x สิ ประมาณอย่างนี้นะถ้าเป็น 6x มันก็รวดเดียวเดี๋ยวลูดปื๊ดขึ้นไปให้มันจบไปเลย 6x ก็จะได้เห็นถึงขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราอยู่ที่ 6x แล้วกลับไปที่เดิมก็กดตรงนี้พี่ไอ้ลูกตรงเนี้ยเนี่ยกดจึ๊กมันก็จะกลับไปที่1เหมือนเดิมได้โอเคไหมเนี่ยมันให้คุณเล่นได้นะมันก็หนุกดีอะลูดเข้าลูดออกอะไรอย่างเงี้ยนะพี่นะแล้วจะเอาเป็น xx ไปรวดเดียวเลยก็ดีมันก็ โอเคดีนะมันเป็นฟังก์ชันที่ โอ้โหได้ตั้ง 6x เนี่ยตั้ง6เท่าเนี่ย แต่มันมีข้อเสียนะพี่นะข้อเสียยังไง การที่คุณซูมเข้าไปใกล้ๆอย่างนี้เนี่ยนะ มือเนี่ยคุณจะต้องนิ่งมากถ้าไม่นิ่งภาพจะไม่สวยเลยเพราะมันจะสั่นแล้วมันจะเบลอภาพไม่สวย เพราะฉะนั้นคุณต้องมีความเป็นมืออาชีพมือโปรพอสมควรในการถ่ายรูปคือมือต้องนิ่ง หรือถ้าอยากให้โปรจริงๆก็หาอะไรสักอย่างตั้งให้มันติดอยู่กับพื้นเนี่ยมันแน่นๆหน่อยแล้วพี่ก็ค่อยถ่ายมันเนี่ยนะแล้วค่อยซูมเสร็จแล้วค่อยถ่ายเนี่ยพี่จะได้ภาพที่สวยแล้วได้อย่างใจ ถ้ามือไม่แน่ว่าจะได้ไม่แน่ยิ่งถ้าแบบเป็นแบบชัตเตอร์ที่กดตรงหน้าจอด้วยนะ บางทีมัน ไม่ได้จริงๆ ไม่ได้จริงๆ แนะนำว่าตั้งเวลาถอยหลังถ่ายด้วยจะยิ่งดี ทำไมอ่ะ มันคือเรากดปุ๊บเนี่ยกล้องมันจะสั่นมือมันจะสั่นเครื่องมันจะสั่นภาพตอนที่กดมันไม่ชัดหรอก พอกดเสร็จแล้วมันจะเริ่มกล้องจะเริ่มนิ่งตัวเครื่องเราจะเริ่มนิ่งแล้วนับ1 2 3แล้วถ่ายเนี่ยมันจะชัดกว่า ยกเว้นมือตอนที่มันกดแชะตอนที่3พี่ไปนิ่งมันก็ไม่ชัดเหมือนเดิมนั่นแหละ พี่ก็ทำให้มันนิ่งสิทำให้มันภาพมือพี่มันนิ่งๆภาพจะได้สวยๆเวลาถ่ายรูปแล้วมันจะได้สวยเวลาส่งให้คนอื่นดูแล้วจะได้ พี่นี่มีความ professional เนาะถ่ายแล้วมันเห็น อะไรชัดเจนไม่ใช่ถ่ายแล้ว เหมือนวิ่ง104 คูณ 100 เมตรถ่ายมาโทษพี่ไม่ได้เห็นภาพเลยมันไม่ work ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นเรื่องการซูมของกล้องในเครื่อง OnePlus 2 Lite ก็ลองเอาไปเล่นดูในเครื่องยี่ห้ออื่นก็มีแต่มันจะมีมากมีน้อยแค่ไหนไปลองดูเอาก็แล้วกันนะอันนี้ก็ลองเล่นดูแต่เตือนไว้อีกครั้งหนึ่งปลอรอตอนท้ายก็คือถ้าซูมหนักๆมือต้องนิ่งถ้าไม่นิ่งมันจะไม่สวยเพราะว่าภาพมันจะสั่นแล้วมันจะไม่สวยโอเคไหมคะเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ